สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยในเรื่องการอ่านจับใจความ วันนี้คุณครูเปิ้ลจะมาสอนการอ่านจับใจความกันนะคะว่ามีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ การอ่านจับใจความเป็นการอ่านเพื่อจับใจความหรือข้อคิด ความคิดสำคัญ หลักของข้อความหรือเรื่องที่นักเรียนอ่านนะคะ เป็นข้อความที่ครอบคลุมไปถึงข้อความอื่นๆ ในย่อหน้าหนึ่งไว้ทั้งหมดนะคะ เรามาดูกันเลยว่าการอ่านต้องพยายามอ่านจับใจความสำคัญของเรื่องให้ได้ก่อนนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในสิ่งที่เราอ่านอย่างแจ่มชัด อาจทำได้โดย 2 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 ก็คือการตั้งเป็นคำถาม วิธีที่ 2 ก็คือการจัดทำแผนภาพความคิดค่ะ การตั้งเป็นคำถามนะคะ ข้อ 1 ก็คือใคร ตัวละครมีใครบ้าง เรามาดูกันเลยว่าในขนมไทยไร้เทียมทานมีใครบ้าง ก็คือมีคุณยายและเด็กๆของคุณยายนะคะ 2. ทำอะไรก็คือเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น ก็คือเด็กๆวิ่งเล่นนะคะ แล้วก็มาขอขนมคุณยายกินนะคะ ส่วนข้อ 3 ที่ไหนเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนก็คือที่ครัวหลังบ้านของคุณยาย ส่วนข้อ 4 เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น ก็คุณครูตอบไว้ว่าน่าจะเป็นตอนกลางวัน เพราะว่าเด็กๆอ่ะวิ่งเล่นในตอนกลางวันนะคะ ส่วนข้อ 5 อย่างไรก็คือวิธีการและบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง เด็กๆซักถามคุณยาย แล้วคุณยายก็ตอบ บรรยากาศก็คือเด็กๆวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานและครื้นเครงนั่นเองค่ะ ค่ะ ในด้านของการจัดทำแผนผังความคิดนะคะ ในเรื่องหลักๆที่เราเรียนก็คือขนมไทย ขนมไทยหัวข้อหลักของครูเลยนะคะ แล้วครูก็จะแบ่งประเภทเป็น 3 ชนิด 3 ประเภทนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยว่าชนิดแรกคืออะไรที่คุณครูแบ่งก็คือขนมนึ่ง จะมีขนมตาล ข้าวต้มมัด ขนมสอดไส้ ขนมชั้น ขนมถ้วยฟู ขนมกล้วย ส่วนชนิดที่ 2 ก็จะเป็นขนมเชื่อมนะคะ ก็จะมีฝอยทอง ทองหยิบ ทองหยอด มันเชื่อม กล้วยเชื่อม เม็ดขนุน ส่วนชนิดที่ 3 ที่คุณครูแบ่งนะคะ ก็จะเป็นขนมต้มหรือขนมน้ำนั่นเอง ที่ทำให้สุกด้วยการต้มนะคะ ก็คือกล้วยบวชชี ปลาคริมไข่เต่า ฟักทองแกงบวช ลอดช่องแตงไทยน้ำกะทิ บัวลอยไข่หวาน และข้าวเหนียวเปียกนั่นเองค่ะ เรามาสรุปหลักการอ่านจับใจความกันค่ะ 1. ต้องตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน 2. ต้องอ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆ พอเข้าใจ และเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้าให้ได้ 3. เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้วต้องตั้งคำถามกับตนเองได้ว่า เรื่องที่เราอ่านนั้นมีใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไหร่และอย่างไร 4. นำสิ่งที่สรุปได้แล้วนั้นมาเรียงเป็นใจความสำคัญใหม่ โดยใช้สำนวนของตนเอง อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกให้นักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ